ครับผม ก็สวนหลังบ้านนะครับ มันประหลัดมันประหลัด โอ้โห ชิวๆเนี่ยหลุมหลายหลุมทั้งหลาย จะมาแกล้งเขา กูจะมาแกล้งเขาจะกู วันล้ม โอ้มีแต่คันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูเราสิ โอ้ยเย้ เย้ ไอ้เอ้ยกูมาแกล้งเขา โดนแกล้งโดนตัวเองแกล้งตัวเองแล้ว ลุยลายไหวไหม อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ โคลนอีกแล้วเหรอ ชิวๆเลยหือแอร์ล็อกแอร์ล็อกแอร์ล็อกสู้เขาลูกพ่อ ต้องได้ดิฟ้า อียะ เลยไปเลย โย่ โอ้โหเอ้ยโอ้โหเอ้ย เฮ้ยตรงนี้มันเด็กไปตรงนี้อันนี้ได้ลุยน้ำของแท้เลย ไปลุยเลยลุยเลยแล้วครับ ลงตรงกลางก็เรียบร้อยหนังชีวิต รถกูติดลมแล้วไม่ติดลมเลย อะไรนะ เพลงได้ โอ้โห ดูการตะกุยของไหวไหมลุยลายไปช่วยลุยลายก่อนนะครับ ลุยลายขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เย้ ไอ้เย้ยกูมาแกล้งเขา โดนแกล้งโดนตัวเองแกล้งตัวเองแล้ว แกล้งตัวเองแล้วนะครับผม เริ่มจะแกล้งตัวเองแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหลุยไล่ลุยไล่ลุยไล่ไหวไหมลุยไล่ ลุยไล่ไหวไหม ลุยไล่ โอ้โห สงสัยต้องวิ่งทางนี้แล้วแหละ ในวันที่ฝนตกเราลุยลงเขากระโจมกันไหม เดี๋ยวอาจจะลื่นไหม โอ้อีกแล้วเหรอ <laughs> โคลนอีกแล้วเหรอ โคลนอีกแล้วเหรอ <laughs> ลุยลายครับลุยลาย ก็ชิวๆเลย แอร์ล็อกแอร์ล็อกแอร์ล็อกสู้เขาลูกพ่อ แอร์ล็อกโจแอร์ล็อก อย่าทำให้ฉัน เกือบแล้วกู เกือบแล้ว ต้องได้อยู่วะ ต้องได้ดิวะ อียะ เลยไปเลย โย่ โอ้โหโอ้โห ยอดยอดยอด ทางนั้นน่าจะลื่น ไปทางนี้ได้ปะวะ เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว อย่า Thank you thank you อย่า
โอ้ CBR มันตัว
เอ้ย มันติดปิ๊บ เฮ้ยตรงนี้มันเด็กไปขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวค่อยลงทางนี้ ทางนี้ลงเด็กๆ เอา อย่าเสียเสียเสีย ไอ้ยา ไปดิครับไปดิครับไปดิครับ โจ ยูฮู เลยน้ำหน่อยเลยน้ำหน่อย น้ำหน่อยล้างหน่อยล้างหน่อย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ฮะ อะไร
เครื่องดับ
เครื่องอะไร
นะ
เครื่องไหน โทรศัพท์
เครื่องดับมันไม่
ไม่ฮึกเหิมใช่ไหมไม่ฮึกเหิมใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหเจอน้ำแล้ว โอ้โห โอ้โห ไปได้ไหมวะเนี่ย โอ้โห คันนี้ได้ลุยน้ำของแท้เลย คันนี้ได้ลุยน้ำของแท้เลย
หายเลย
<laughs> ไปลุยเลยลุยไล่ <laughs> สุดยอดสุดยอด เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง อย่าเพิ่งดับเครื่องนะ อย่าเพิ่งดับเครื่องอย่าเพิ่งดับเครื่องเบิ้ลเบิ้ลไว้ก่อน พอพอพอ เอาละครับ ลุยลายผ่านไปแล้ว แล้วต่อไปก็สายลุยนะครับไม่ไปด้วยแล้วครับ <laughs> ลงตรงกลางก็เรียบร้อยหนังชีวิต <laughs> ลงตรงกลางก็เรียบร้อยดีครับ บอกเลยว่าลงตรงกลางเรียบร้อยครับ <laughs> เมื่อกี้แม่งโอ้โหน้ำพุบขึ้นมาเลย ขึ้นแบบ หมดเลย
หายเลยเมื่อกี้
ปล่อยให้มันเดินเบาไว้เดินเบาไว้ ปล่อยให้มันเดินเบาไว้ เดี๋ยวน้ำมันหมด
นึกว่ามันเข้าเลย
ไม่เข้าไม่เข้าแต่ว่ามันพุบขึ้นมาอย่างนี้ไง
ไม่เข้าใช่ไหม
คือน้ำมันกระจายขึ้นมาหมดเลยไง
ได้แล้วใช่ไหม
ได้อยู่
พี่ลงไปก่อนเลย
<laughs> ค่อยๆเบิ้ลไว้อย่าอันนี้เดี๋ยวแม่งพลุบลงไป <laughs> ช้าช้าระวังลื่น ยอดยอดยอด <laughs> โอ้ยโอ้ย ยะ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านทางพม่านะครับ ทางไปพม่าทางนี้ เขากระโจมเนินพันนะครับ ตรงนี้นี่ ตรงนี้ถ้าออกไปเนี่ยเป็นพม่าเลยออกไปก็โดนยิง <laughs> ไม่ควรไป ตอนนี้ โอ้ โอ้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  ลุย เย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> กูไปไม่ได้แล้ว <laughs> รถกูติดลมแล้วไม่ติดลมแล้ว
ให้ขี่ไกลๆอะ
เดี๋ยวเอาใหม่ ไม่ต้องทำเลยครับ <laughs> รถตั้งถ่าย <laughs> ลงหลุมไปแล้ว <laughs> ครับทั้งคันเนี่ย
ผมว่า พี่บ่อยเกินไปแล้ววันนี้
ฮะ
พี่บ่อยเกินไป
<laughs>
เหรอ เอาไหลลงมา
เปลี่ยนลายก่อน พร้อมไปเลย อ้าว อะไรอะ
แล้วขอเปิดเพลงก่อน เปิดเพลงมันไม่มีแรง
อะไรนะ
เปิดเพลงก่อน กัน
โอ้โคตรชันอะบอกเลย <laughs> เพลงได้เพลงได้ <laughs> โอ้โห ดูการตะกุยของเลยลาย <laughs> ตามไป เอา เหี้ยกูก็เหมือนกันเกือบแล้ว เกือบ ไอ้ เนิน800โอ้ อันนี้เราอยู่เนิน800นะครับ เนิน800โอ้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  ไหวไหมลุยลาย เนิน800เนิน800 ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> เหม็น